เดี๋ยวนะครับเมื่อกี้ละ
ได้บินคืนนิดเดียว
ฮะ
เดี๋ยวอยู่ข้างหน้าเดียว
โอ้โอ้นี่ไงนี่ไงโอ้ขับรถมาเคสที่ตายนี่มอไซค์ทั้งเลยแน่ๆจริงๆแล้ว
ใช่ครับ
ได้ประมาณสี่ร้อยอัพอ่ะ
ที่ไหนอ่ะคุณช่วยหาหน่อยดิ
จะได้กลับมา
ผมดูจากรถมอไซค์นะเขาอาจจะชนแบบชนเหลี่ยมนี้หรือเปล่าแล้วก็กระเด็นไปข้างหน้านี่ไงเจอละ
รถใครครับเก็บรถหน่อยฮะ
ไม่เห็นคน
เหมือนรถหนูเลยใช่ปะเก็บรถยังวะ ไม่เบิกนี่นะ
ตรงที่ที่เบิกรถนะ
ตรงไหนในโรงพยาบาล
เนี่ยผมว่าแล้วผมคาดเดาเอาเลยฮะ
เกณฑ์
ผมคาดเดาจากสภาพรถเพราะว่ารถมันหน้าแบบนี้ใช่ไหมอาจจะแบบเฉียวทางซ้ายแล้วก็เด้ง
สิ่งแล้ว สิ่งแรกอย่างนี้
อ๋อบุลงบุหรี่
เอาเอารถมาให้เขาฝั่งนี้ได้ได้ไหม
ได้ครับไม่มีปัญหา
เดินทางครับ
นะครับ อะไรนะฮะเมื่อกี้อะไรนะ
หมอปลากระโดดอุ้มเอ๋แล้วครับ
ผมบอกเลยว่าในนี้ไม่มีใครเอาผมลงแล้วนอกจากลิฟต์ถูกต้อง บันไดด้วยอ่ะ
คุณคุณลงเลยครับ
ผมขอโทษผมขอโทษเถอะ
ไหนตาเป็นยังไงอ่ะ
ดูดิดูสีดิมัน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 ไม่ได้น้ำเงินขนาดนี้ตอนเลือกอะมันเหมือนแบบแววอ่ะ
ขอซูมดูหน่อยขอซูมดูหน่อย
แต่ตาพี่สวยไหมดู
ขอซูมดูหน่อย
ใครมันยังกินอะไร
เฮ้ยของหนูเป็นสีแดงอ่ะ
ไหน
ของหนูเป็นสีแดงอ่ะเขาบอกว่าตาหนูแดงกำเลยอ่ะบอกไป
อุ้ยจริง
เห็นไหม
ตาหนูสีแดงอ่ะ
เท่จัดเท่จัด
นี่ทำทรงแบบถ่ายแฟนลงทวิตเตอร์ป่ะครับ
โอ้ยเขินเลยอะครับไม่ได้นะเขาอึดอัดนะแซวอย่างนี้ไม่ได้
ตาใครถ่ายวะไม่สวยเลยอ่ะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่อ่ะคืออันนี้อันนี้คือ
ไม่ทันละ
อันไม่อันนี้คือเป็น step ถ่ายรูปแบบใหม่ที่ผมเรียนรู้มาเขาฮิตกันถ่ายอันนี้คือ
ไปกดใจของใครเนี่ยโอ้อีกละ
อันนี้เป็นแบบว่า
โอ้ตายละ
หันหน้าตรงๆหน่อย คือคือผมบอกกันนะการถ่ายภาพเนี้ยคือเป็นการถ่ายภาพที่สื่อถึงอารมณ์ของคนตอนนั้นได้ดีที่สุดเดี๋ยวช่วยดู
แล้วก็อะไรวะ นี่อ่ะ
โอ้
แย่
จมูกด้วย
เอ้ยทำไมตาหนูสีแดงอ่ะ
เราต้องเราต้องมายินดีกับพี่เคเคนะเนี่ยพี่เคเคส่งสมุนไพรลายที่ครบแล้วโอ้โห
มาตาต่อไปตาหมอไอติมละ
เฮ้ย
เขาดูหน่อยครับ
งั้นช่วงว่างตอนนี้พี่ไปเอาสมุนไพรมาส่งดีป่ะเนี่ย
อย่าเรียกว่าบ้างเลยช่วงนี้เรียกว่า
สมุนไพรของหมดแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวก็จะมี story พี่แม่งไม่ได้ส่งไม่ได้อะไรเลย
เดี๋ยวเขาตามมาส่งไม่เป็นไรอยู่ ต้องถาม
อิ่มหรือยังเอาอย่างนี้อิ่มหรือยัง
เออ
กินของทอดไปได้ไง
เพิ่งกินไอติมเสร็จอ่ะ
โอ้โห
กินไอติมเสร็จอ่ะ
กินของทอดไม่ได้กูยังหิว
กินอะไรข้างนอก
กินน้ำไหมกินน้ำไหม กินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อย
ได้ได้ได้
นี่ไง
อุ้ยหมอเป็นไร หมอเป็นไรครับ
ดีฮะคุณผู้ช่วย
ไม่เป็นไรครับ
ไหนมีอะไรบอกผมบอกหมอได้นะอาการเป็นไงบอกหมอสิ
ผม
นี่เดี๋ยวเราเปิดกระซิบด้วย
หมอครับ
ผม
เนี่ยผมเป็นหมอรักษาโรคหัวใจด้วยนะรู้ป่ะ
อ๋อ ลองลองสีตาไหม
ผมอะไรฮะผมอะไรฮะ
ผมไม่มีตังค์ขอยืมหน่อย สองร้อย
เลขอะไรเลขอะไร
สองสี่แปดครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหมอคน
ผมจะคราฟกล่องนึง
แกหน่อย
เอาเฮ้ยบูลลี่เหรอ
ผมล้อเล่นผมล้อเล่น
คุณเอาไปเอาไปเลย
เอาไปขายเลย
อย่าเศร้าเลยฮะอย่าเศร้าฮะอย่าเศร้า
ขายในตู้ได้เลย
ถ้าเศร้าขึ้นมาได้จิตสาวไม่ติดนะ
แต่ผมเศร้านะครับเพราะว่าหมอจนช่วงนี้มีโบนัสให้หมอแบบโบนัสอ้าวเดี๋ยวอ้าวแล้วหายไป
เรียกอะไรครับ
เฮ้ย
ตอนนี้มันใส่เกาะแล้วน่าจะ
อุ้ยรถโคตรเท่เลย
โคตรเท่อะโคตรเท่อะ
โคตรเท่จัด
ถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิ
ได้ได้อยู่นี่อยู่นี่
ถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิ
เท่จัด
โคตรเท่เลยเป็นไงเอียงข้างด้วย
โอ้โห คือแบบทรงนี้ได้เลยทรงนี้ได้เลยนี่ นี่เท่
ไม่ถ่ายรูปผมนะไม่ได้ถ่ายรูปเป็นท่านนะตัวเองนะ
ไงเท่ปะ
เอ๊ะโคตรเท่เลยเดี๋ยวยิ้มแป๊บนึงครับ ทะเบียน U L I สองห้าหกรถใครครับขยับหน่อยครับ
อุ้ย
เอา
ขยับไม่ไปด้วยอ่ะ
อะไรอะไร
อยู่ด้านในหรือเปล่า
ไม่รู้ห้องแฟชั่นผู้หญิงอะครับมีนะ
ปิดกระจกดำซะด้วย
สีตาครับ
นี่ เอางี้ผมมีวิธีผมมีวิธี
รถใครอ่ะ
ผมไปเคสไหนหรอ
ถ้าถ้าเพิ่งตื่นนี่ผมขอพุ่มหน่อย
ผมขอเวลามึงนะ
โอเคบอกให้ผมมา
เดี๋ยวผมเคลียร์เรื่องรถให้หลบหน่อยครับหลบหน่อยฮะ
ถ่ายเลยครับถ่ายเลย
โอ้โทษครับโทษครับโทษครับโอ้โห หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับจะเคลียร์เรื่องรถครับหลบหน่อยครับ อ้าว จะเอารถออกครับหลบหน่อยครับ
ลองลอง
เอามาใส่ถุงทั่ว
แป๊บนึงเก็บรถก่อน
หลบหน่อยหลบหน่อยเอารถออกจะเอารถออกจะเอารถคันนั้นออกหลบหน่อยฮะ แล้วดันเข้าไปทำไม
ไม่ได้ครับปฏิบัติหน้าที่ครับ
ถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อย
ปวดหัว
ดูเร็วเอาไปใส่ตู้หนึ่งร้อยเร็วจะช้าดิ เดี๋ยวเขาจะมี story กันแล้วรีบรีบ
กำลังกำลัง
โอ้เป็นการเข้าอีก
เฮ้ยเห็นผมพอไหม หมอพอไม่ต้องเห็นแล้ว ไม่พอแล้ว
ผู้ช่วยนักเรียนหมอ คนปักเหม็นๆเขานะนะ
อย่างนั้นนะ
ผู้ช่วยนักเรียนหมอคนปากเหม็นๆเขานะหรือว่าไง
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว
เอ๊ะก็เก็บใครคือใครอ่ะ
ผมไม่รู้
รถใครก็ไม่รู้
แป๊บนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะชนให้มันตรง
สภาครับสภาเขา ปวดเลยอ่ะ
สภามีมีรถ สภามีรถยกไหมฮะคันที่มันจอดขวางเนี่ย
เอ๊ะเอาเอาเอาโอ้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  what what the กูจะดันออกแล้วทำไมมันอยู่ข้างในวะ
มันแย่กว่าเดิมอีกตอนเนี้ย
มาเร็ว
ไอ้ครับเนี่ย
ไอ้เจ้าละใครเอารถเข้ามาวะอุ้ย
จอจอจอ
โอ้โอ้โอ้ไปไปไป อะไรวะน่ะ
ครับใครเป็นคนทำครับหมอ
ผมจะดันรถออกอ่ะ ไม่ผมจะดันรถออกแต่ว่าไอ้นี่ไง
พูดนะผมไม่อยากพูดผมเห็นเหตุการณ์
ดำนะครับดำใครหัวดำครับหมอ
รอ
ไม่ผมหวังดีผมจะผมจะดันรถออกไงผม
จัดการเคสข้างในด้วยครับ
ผมจะดันเดี๋ยวผมผมช่วยไม่ฟรีครับผมช่วยฟรีผมช่วยเองผมช่วยเอง
ใครทำวะเนี่ย
หมอทำลุงผม
ก็เลี้ยวครับ
หมอด้วยว่ะ
คุณเบอร์อะไรคุณบอกมาเลย
เอา
คุณบอกเบอร์มาเลยคุณบอกเบอร์มาเลย
ผมจะบอกพี่ปาร์คว่ามันมีอยู่ในรายชื่อแพทย์นะเบอร์ทุกคนเลยอะ
ไม่ผมจะขอจากเขาโดยตรงผมจะไม่ยอม
ไม่ให้ไงไม่ให้ไง
ขอเบอร์หน่อย เร็ว
ไม่ให้ไง
เฮ้ยผมจะบอกอะไรให้ฟังหมอปาร์คเพื่อนผมได้เบอร์เขาไปแล้วนะเว้ย
ใช่หรอ
จริง
หลานหลานผมก็ได้เบอร์เขาไปแล้วนะ
โอ้โหจริงโอ้โห
ร้านคู่แข่งเยอะ
ทำไมมันเยอะจังอ่ะพี่
ถามตัวเองเถอะถามตัวเอง
ถามตัวเองไหม
เผื่อเขาสงสารป่ะ
เดี๋ยวให้คุณบอมบอยมาปลอบฮะพี่บอมบอยมามาปลอบคุณปาร์คหน่อยเร็วเขาดิ้นชักดิ้นชักงอแล้วฮะ
ผมจะเอาเบอร์เอาผมจะเอาเบอร์
พี่บอมบอยปลอบเขาหน่อย
ผมอยากได้เบอร์เอาผมอยากได้เบอร์ผมอยากได้เบอร์เลย
ฮะคุณบอมบอยปลอบเขาเลยฮะ
เฮ้ยไม่ได้ผมไม่ยอม ผมจะไม่ยอม ผมจะตามไม่ทันเพราะฉะนั้นโดน
นี่กานี่กา ตาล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 าดี อาโกซาบุสกานาบียาเบ
เอ้ยเอ้ยปล่อยนะครับปล่อยปล่อยปล่อยผมนะครับปล่อย
คุณต้องเอาเบอร์ผมก่อนคุณเอาเบอร์ผมก่อนแค่นั้นแหละ
ได้แป๊บนึงเอาโทรศัพท์ก่อนได้ไหม
ก็ก็คุยสิคุยได้ ก็คุยสิ
ฮัลโหล ฮัลโหล กูจะอุ้มคิมิโนโตะทำไงครับ
ก็ผมจะอุ้มปกติไม่ได้ไงเพราะว่าผมรู้ว่าผม
คุณก็อุ้มคิมิโนโตะเนาะโอ้
ใช่เพราะว่าผมผม
ต้องห้าม
เพราะผมอุ้มแบบอื่นมันไม่คนอื่นเขาได้อุ้มหมดแล้วไงผมไม่ได้อุ้มแบบ
กานี้กานี้กา
นั่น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 
นี่เขาไปลองต่อไปเรื่อย
เขาประกาศเขาว่านับถอยหลังแล้วเขาตีกันแล้วเฮ้ยดูด้วย
เข้าสู่
ตีกันแล้วครับ
เอาเลยครับผมทางด้านของสีขาวตอนนี้แยกย้ายแล้วฮะเอาละครับผมตอนนี้เริ่มแยกกันแล้วครับตอนนี้เป็น คู่แต่คู่แข่งกันระหว่างวิสาดแล้วก็เมโลดี้นะฮะ
ยังดียังเดือดไหมเดือดไหม
แล้วเฮ้ยเฮ้ยย้ายย้ายที่ย้ายที่เขามาวนตรงนี้เลย
เอาละฮะเออถอยฮะถอยฮะหมอไม่ใช่เออยิงมุนแล้วยิงมุนแล้วครับผมยิงมุนแล้วครับผมโอ้โหเล่นมาสักใกล้เลยจังหวะนี้เอาละครับผมอ่ะแล้วเมโลดี้คนนี้ไม่ไปตีเหรอฮะอ๋อไม่ใช่นี่สภาครับพี่
หนักแล้วหนักแล้ว
เขาเขาเหรอครับ เอาละครับโอ้โหหลอกเข้าไปคนเดียวจังหวะนี้ยังไงสิยังไงบอกเลยโอ้โหดูเดือดแล้วยังไงฮะโอ้โหแต่นะของวิสาไม่ยอมวิ่งเก็บตัวหลุดด้านหลังหลุดด้านหลังเอาเรียบร้อยครับมีหลุดด้านหลังสามคนแล้วยังไงก่อนเรียบร้อยวิสาลุมล่วงเลยเอ้าวิสาล่วงไปหนึ่งคนแน่ถือว่าพลาดไปจังหวะนี้อะไรครับผมวิสาเข้าไปเรียบร้อยตีนะตอนนี้มีทางด้านวิสาเข้าไปหลงในเวดี้นะโหโอ้โหเรียบร้อยล่วงไปหนึ่งคนนะโอ้โหตอนนี้ถือว่าขั้นสูสีอยู่โอ้ยวิสาล่วงเป็นผักเลยฮะ แล้วยังไงครับผมจังหวะนี้เมโลดี้บอกว่าพี่ห้าพอพี่มันโหดอยู่แล้วไอ้น้องยังไงซิโอ้โหตอนนี้ดูเดือดมากครับผมวิสาวิสาล่วงมัน สามสี่ คนโอ้โหล่วงไปครึ่งไฟแล้วฮะเอาละครับทางด้านของเมโลดี้นะครับล่วงไปทั้งหมดสามคนนะครับเอาแล้วมีการชุบเกิดขึ้นนะยังไงแต่บูทไม่ไม่ติดโอ้โหเสียดายฟาดลงไปเรียบร้อยล่วงโอ้โหถือว่าเป็นการการการเกิดได้ดีฮะเป็นการคุมกำเนิดนะฮะจังหวะนี้เอาละครับผม ทางด้านของวิสานะฟาดไม่เลี้ยงอุ้ยฟาดแข่งเรียบร้อยครับผมเก็บไปอีกหนึ่งตัวอุ้ยวิสาตอนแรกเหมือนจะเสียฟอร์มนะครับแต่ไม่ใช่ครับผมตีตื้นกลับมาทางด้านของเมโลดี้ล่วงไปแล้วหลายคนเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวจะชุบๆไม่มีโอกาสนะครับผมยังไงฟาดแข่งกันไปโอ้โหเรียบร้อยครับหมอบอกหยงตัดให้หยงตัดให้ยังไงมือเปล่าก็ได้มือเปล่าเรียบร้อยฟาดโอ้โหล่วงโดนเพื่อนไปสองคนเสียดายนะมาโดนฟาดโดนเพื่อนนะถือว่าเป็นการโอ้โหเรียบร้อยแต่ว่าเก็บไปได้หนึ่งตัวคุ้มหรือไม่นะสองแรกหนึ่งนะครับเอาเหลือคนสุดท้ายฟาดแข่งแล้วยังไงมีบัตรตัดเอเรียบร้อยหูเก็บไปนะสองคนลุมยิงเอาไม่อยู่นะเมโลดี้ถือว่าเดือดอยู่จังหวะนี้แล้วไงฟาดเรียบร้อยหูวิ่งเซวิ่งเซยังไงเตีย damage ไม่เอาขี้เอาละครับสองลุมหนึ่งสองลุมแต่ฟาดโดนหลังเพื่อนไปนะฮะแต่โอ้โหตอนนั้นวิสาไล่ชุบอยู่นะครับเอาละครับผมทางด้านของวิเมโลดี้นะครับไล่ชุบไม่แพ้กันนะถือว่าหวดแข่งกันอยู่ยังไงเรียบร้อยหูฟาดแข่งไปยังแข่งกันอยู่โอ้โหฟาดสลับกันไหม เรียบร้อยครับผม ทางด้านของวีสานนะครับผมตอนนี้รู้สึกว่าจะเยอะอยู่นะครับได้เปรียบอยู่นะตอนนี้กินขาดอยู่แต่ถ้าเกิดเบลดี้พลิกกลับมาชนะนี่จะเป็นฟอร์มที่โคตรสวยงามนะฮะอ่าแล้วครับผม แล้วโอ้โหตีบอกคนเดียวก็เฟี้ยวได้มีของให้สิบเลยดีกว่าตอนนี้โดนหมัดหยงตัดอยู่ทางด้านของเมโลดี้นะครับยืนเซยืนเซยังไงตัวค้างไปแล้ว โอ้โหอะไรฮะวิ่งปั๊มยาแล้วกลับมาฟาดแข่งต่อ เรียบร้อยลูกหรือเปล่าไม่รู้ว่าโอ้โหถือว่าถึกเรียบร้อยเก็บไปหนึ่งตัวสวยงามสวยงามมากจังหวะนี้แล้วโอ้โหโดนโดนเรียบร้อยโอ้โห เก่งแค่ไหนก็แพ้นะครับผมเพราะว่าคนน้อยกว่าจริงๆนะเสียดายทางด้านนี้นะครับผม
จากสภาครับผม